ตัวนี้จะเป็นที่วัดออกซิเจนจากปลายนิ้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาใส่ถ่านกันดูนะคะ จะอยู่ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ต้องใส่ให้ถูกด้านนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดลงไปค่ะ วิธีการเปิดคือกดหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นนะคะ เปิด ข้างในจะเป็นไฟอินฟราเรดนะคะ ของปลอมจะเป็นไฟธรรมดาวัดไม่ได้จริงค่ะ ใช้งานคือการเอานิ้วสวมเข้าไปนะคะ แล้วก็ปล่อยค่ะ รอให้เครื่องวัดค่ะ นี่ค่ะ วิธีการปิดเครื่องนะคะ คือการกดปุ่มค้างค่ะ จนขึ้นอันนี้นะคะ แล้วรอสักพักหนึ่งค่ะ น่าจะ